ผมมองดูของเกษตรแปลงข้างๆกันนะของเขา
ครับ
ก็ร่วงนะแต่ของผมยังอยู่นะ
ครับ อืม
ถ้าเรามองไปดูฝั่งขวาของเราก็จะเห็นสีแดงซึ่งใบเขาพร้อมจะร่วงแต่ของเรามองขึ้นไปยังเขียว
ครับ อืม
ก็น่าจะเป็นเหมือนมนุษย์เราเนาะพอได้สารอาหารสักอย่างหนึ่งไอ้คนเรามันโทรมใช่ไหมใช้งานมาทั้งปี
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเรากินเอ็มร้อยหรือกระทิงแดงสักขวดหนึ่ง
ครับ
ร่างกายก็น่าจะสดชื่นขึ้นนะครับ ก็แปลกใจนะ
ใจ
ไง
<laughs> ปกติมันไปแล้ว
นี่
แต่เรากลับมาดูรอบนี้
ครับ
เห็นใบยางยังอยู่เต็ม
ตกใจ
ทำไมมันไม่ร่วง <laughs> ผมลองมาไม่รู้กี่อย่างกี่ชนิดนะ
เอามือผมนับได้ไหม
มันคงนับไม่ทั่วหรอกครับ
เอา
น่าจะรวมกันได้แหละครับ
ขอโทษนะ รวมกันได้นะ
ครับ
โอ้โห
ปีละเจ้าปีละอย่างละมาให้ผมทดสอบทำแต่พอมาเจอตัวของเจ้าผมก็คิดเหมือนกันว่าเขามาให้ลอง
เหรอ หลอกกูแน่นอน
นะผมก็ว่าคำนั้น
<laughs>
เป็นไง
เราเกิดมาเป็นเกษตรกรมีหน้าที่ให้เขาหลอกก็หลอกไป
โอ้
<laughs> เอาลองก็ลอง
เป็นยังไงทีนี้
เจอของจริงกันเลย
มันให้ความแตกต่างระหว่างของเขากับของเราคนละเรื่อง
ครับ
จากของเขาไม่ได้อะไรแต่ของตัวโรสนี่เขามา
อืม ครับ ครับ
ผมได้น้ำยาง ได้ต้นยางผมกลับมาคืน
โอ้
เหมือนเรามาเจอพระเอกตอนเรายังมีลมหายใจอยู่นะตอนนี้
โอ้โห ขนลุกเลยคำนี้ ชอบเลย
<laughs> มาช่วยเกษตรกรในจุดนี้ได้
แม่เจียมสวัสดีครับพ่อเขียด
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับส
สวัสดีคร
ะสวัสดี
วัสดีครับ
ับพ่อเขียดน้อยนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
แห่งบ้านกวดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราเจอกันแล้ววันที่
26ครับ
26 พฤศจิกายนถูกต้องไหมครับปีที่แล้วนะครับก็ได้มาทำความรู้จักกับพ่อเขียดเนาะพ่อเขียดแล้วก็แม่เจียมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้มาทดลองตัวผลิตภัณฑ์ดูอันนี้เขาเรียกว่าอยู่บนภูเขาหรือเปล่าครับคุณพ่อ่
ที ไม่ใช่ภูเขาจริงหรอกแต่จะสูงกว่าเขา
อ๋อเป็นที่สูง
เป็นที่ลาดสูงครับ
ครับพื้นที่ภูเขาเนี่ยกับพื้นที่ข้างล่างแตกต่างกันไหมครับคุณพ่อ
ถามว่าความแตกต่างไหมมันแตกต่างครับเพราะ
ครับ
บนภูเขานี่มันจะเป็นที่สูงชัน
ครับ
ข้างล่างก็จะเรียบ
ครับ
ปกติเกษตรกรนี่ก็ จะกลัวนะกลัวภัยแล้งหน้าแล้ง
ครับ
ในที่สูงนะ
ในพื้นที่ที่สูง
ครับ
ฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวของสวนยางเนี่ย เกษตรกรพบเจอปัญหาอะไรมากที่สุดครับ
เกษตรกรเจอกันทั่วไปในฤดูการกรีดนะครับก็คือ โรคหน้าแห้ง
อืม
ของยาง
ครับ
จะประจำทุกสวนจะมีทุกสวน
ครับ
คือตั้งแต่ผมมารู้จักผลิตภัณฑ์ของโรส
หน้าต่อ ครับ
ผมลองได้ทดลองใช้ดู
ครับ
จากผมไม่เคยได้น้ำยางจากเขาเลยนะต้นนี้
คือต้นนี้ต้องบอกก่อนว่าหน้ามันแห้งเปลือกมันแห้งหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าต้นยางตายนึ่ง
ครับ ครับต้นเขาตายนึ่งไปแล้วซึ่งผมไม่เคยได้น้ำยางจากเขามาเป็น
ครับ
5-6 ปี
ครับ
ผมก็ไม่มั่นใจนะครั้งแรก
ครับ
ผมก็มาทดสอบ ผมก็ใช้กระโปะนี่แหละ
ครับ
ผสมน้ำยามาก็
ครับ
ใช้เทราด
ใช้เทราดเลย
ครับ
แต่เราผสมมาอยู่แล้วถูกต้องไหมอ๋อครับ
ครับ เทราด แล้วผมก็ประมาณ1 อาทิตย์ผมก็ลองมาเปิด
อืม
พอเปิดแล้วเห็นน้ำยาง
ครับ
อ้าว จากต้นนี้ไม่เคยให้อะไรมาเลย
ครับ
มาได้สัก อาทิตย์หนึ่งผมก็ใช้
ครับ
ตัวทาหน้ายาง มาเสริม
ครับ
แล้วน้ำยางก็ ออกมาดีมาก
ครับ
จะดูน้ำยางไหม
อยากดูกรีดได้ไหมครับแม่เจียม
ได้จ้ะจ้ะจ้ะ
กรีดได้นะ คุณแม่เจียมปกติเป็นคนกรีดเองหรือ
ทั้ง
คุณพ่อเป็นคนกรีด
สองค่ะ
ช่วยกัน
พ่อ
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกัน
กรีดเป็นทั้งสองคนเลย
ครับ
ต้องดูว่าต้นหน้ายางตายนึ่งเนี่ยมันกลับมามีน้ำยางใบที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันสามารถสังเคราะห์แสงได้ทำมาผลิตน้ำยางได้ไหมจริงไหมต้องลองกรีดดูถูกต้องไหมครับ
ครับ
ลองกรีดดู เข้ามาใกล้ๆเลย นี่อันนี้อยู่ในวันที่31มกรานะครับหรือหน้าแล้งนะครับ
ครับ
ปริมาณน้ำยางไม่เคยให้เลยตอนนี้ไหลซึม อาจจะไม่ไหลตามมีดแต่มีปริมาณน้ำยาง
ก็คือเราปิดไปนาน
หยุดหลายวัน
หยุดไปหลายวัน
ปกติของเขาเขาจะพักผ่อนน้ำยางมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ โอ้โหนี่น้ำยางมาแล้วแล้วขาวข้นมากเปอร์เซ็นต์ต้องดีด้วย
ครับ
จ้ะเปอร์เซ็นต์ดี
นะครับ เปอร์เซ็นต์ดีไหมครับคุณแม่คุณ
จ้ะ
ดี
แม่ขายเป็นยางก้อนหรือยางเคฟขายเป็นยางเคฟ
ยางเคฟ
ทำ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่
36 บาทครับ
36 บาทแล้วโอ้โหราคาดีเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็ทุกปีช่วงนี้ก็อยู่ที่16 บาท17 บาทเกษตรกร
ครับ
ไม่ได้อะไรหรอก
ไม่ได้เลย
แต่มาปีนี้ดีมาก
ครับ อันนี้คือสวนที่บำรุงโดส
ครับ
เนาะสวนที่บำรุงโดส นี่ ความแตกต่าง ข้างๆเป็นยังไงครับ
ผมมองดูของเกษตรแปลงข้างๆกันนะของเขา
ครับ
ก็ร่วงนะแต่ของผมยังอยู่นะ
ครับ
ถ้าเรามองไปดูฝั่งขวาของเราก็จะเห็นสีแดง
ครับ อืม
ซึ่งใบเขาพร้อมจะร่วงแต่ของเรามองขึ้นไปยังเขียว
อืม
ก็น่าจะเป็นเหมือนมนุษย์เราเนาะพอได้สารอาหารสักอย่างหนึ่งไอ้คนเรามันโทรมใช่ไหมใช้งานมาทั้งปี
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเรากินเอ็มร้อยหรือกระทิงแดงสักขวดหนึ่ง
ครับ
ร่างกายก็น่าจะสดชื่นขึ้นนะครับ
ก่อนใช้โดสกับหลังใช้โดสเลยปีที่แล้ว 67ปีนี้ 68ก่อนจะใช้หลังใช้เป็นยังไงครับ
ครับ ครับ
อันหนึ่งมันนิ่มเด้เปลือกอันหนึ่งเปลือกแข็งเนาะ
คือ
เนาะ
แต่ก่อนกรีดยางมานี่ไม่
มาใช้อันนี้ละเปลือกนิ่ม
ครับ
เคยเจอ ยางที่ว่าเปียกนิ่มอย่างนี้นะ
ก็คือฉีดแล้วมันนิ่ม
ครับ ทั้งทาตัวทาเนี่ยจะพานิ่มมาก
ครับพ่อ ครับ
คือปกติใบยางของเราในสวนของผมนี่ปกติประมาณนี้ก็จะร่วงหมดแล้วจะเริ่มแตกใบลานแล้ว
ประมาณนี้คือ เดือนนี้
ครับ
ธันวามกรา
ครับ
มันจะเหลือแต่ก้างแล้ว <chuckles> อันนี้ยังมีใบอยู่นี่
เหรอ แปลกใจไหมแม่
พอผมมาใช้ตัวนี้แล้วมันทำไมผมกลับมาวันนี้มามองเห็นใบยางของผมยังเต็มอยู่เหมือนเดิมอยู่
รู้สึกยังไง ขนลุกเนาะ
ดีใจ
ก็แปลกใจนะ <laughs> ปกติมันไปแล้ว
เนี่ย นี่
แต่เรา กลับมาดูรอบนี้เห็นใบยางยังอยู่เต็ม
ครับ ตกใจ
ทำไมมันไม่ร่วง
18 19 20 ปีแล้วใช่ไหมแม่ที่ทำยางมาลองมากี่ผลิตภัณฑ์แล้ว
จ้ะ
เรื่
ไม่รู้ว่าเท่าไรแล้ว <chuckles> ต้องตานู่นแหละ
องของ การทำไอ้โรคหน้าแห้งนี่ ผมลองมาไม่รู้กี่อย่างกี่ชนิดนะ
เอามือผมนับได้ไหม
มันคงนับไม่ทั่วหรอกครับ
เอา
น่าจะรวมกันได้แหละครับ
ขอโทษนะ รวมกันได้นะ
ครับ
โอ้โห
ปีละเจ้าปีละอย่างนะมาให้ผมทดสอบทำ
เหรอ ครับ
ส่วนที่ผ่านมามันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
มันเป็นอะไรลองยกตัวอย่างให้ฟุกสัก2ตัวอย่าง
ก็ผมก็ไม่เข้าใจนะพอผม
ครับ
มาผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
ทีแรกผมก็ไม่มั่นใจก็เหมือนทั่วๆไปเดี๋ยว
ครับ
ก็มาหลอกเกษตรกร
อืม
พอนู่นพอนี่ก็หายไป
อืม ได้
มันก็ไม่ได้เรื่องได้ราว
ครับ
ของเขายังมัดปอไว้ให้ดูเลยนี่
<laughs> นี่ใช่ไหม
ต้นไหนทำ
ของเขามาทำ
เออ เป็นยังไง
มันก็ไม่ได้ผล
นะ
ครับ
ทั้งฉีดทั้งพ่นทั้ง
ครับเหมือนกันของเขาเขาก็มาเขาก็ว่าของเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวดีก็ลอง
หาหมด ครับ แต่
เกิดมาเป็นหนูแล้วทำไง
ครับ
เขาให้ลองก็ลองแต่พอมาเจอตัวของเจ้าผมก็คิดเหมือนกันว่าเขามาให้ลอง
หนูทดลอง หลอกกูแน่นอน
เนี่ยผมก็ว่าคำนั้น
<laughs>
เป็นไง
เราเกิดมาเป็นเกษตรกรมีหน้าที่ให้เขาหลอกก็หลอกไป
โอ้
<laughs> เอาลองก็ลอง
เป็นยังไงทีนี้
เออ
กลับมา
เจอของจริงกันเลย
มันให้
<chuckles>
ความแตกต่างระหว่างของเขากับของเราคนละเรื่อง
ครับ
จากของเขาไม่ได้อะไรแต่ของ
อืม ครับ
ตัวโรสนี่เขามา
ครับ
ผมได้น้ำยาง ได้ต้นยางผมกลับมาคืน
โอ้
ถึงผมทำ10 ต้นหรือ20 ต้นผมได้กลับมาคืนสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่าทุกยี่ห้อที่ผมทำมานะ คือในระยะก่อนยางพาราเราก็ไม่มีราคา
ครับ
ยังไงก็ผ่านๆไป
ครับ
แต่มาเหมือนเรามาเจอพระเอกตอนเรายังมีลมหายใจอยู่นะตอนนี้
โอ้โห ขนลุกเลยคำนี้ ชอบเลย
มาช่วยเกษตรกรในจุดนี้ได้
ครับ
ผมดีใจนะผมภาคภูมิใจผมบอกว่าเอ้ยในสวนข้างๆผมบอกเขา
ครับ
ของเราลองใช้รถนี่มันหน้านิ่มนะเขาก็บอกว่าอุทานหรือเปล่า
ครับ ครับ
ฝนมีดได้คมแล้ว มันจริงหรือเปล่า
ครับ
ผมบอกว่าจริงไม่จริงระยะมันบอกเราเอง
ครับ
ก็บอกเขา
อืม
แต่เขาก็เหมือนคนสมัยใหม่เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเรานะ
ครับ
เราเป็นคนสมัยเก่า
ครับ
จะสอนเขายากหน่อยนึง
ครับ
แต่เราป.4 เขาปริญญา
<laughs>
<laughs> ไม่เขาไม่สนใจเราก็ไม่เป็นไรเราก็สนใจในแปลงของเรา
ครับ
ผมก็ดีใจนะที่โรดให้น้ำยางของผมกลับมาในตอนที่ว่า
ครับ
มันมีราคา
อือหือ
แต่ก่อนผมก็ไม่สนใจอะไรนักหนานะเห็นเกษตรกรทั่วไปที่เขาทำกันผมก็
ครับ ครับ
ทำไปเรามีหน้าที่ทำ
ครับ
อันไหนถูกอันไหนผิดก็ลองกันดู
ครับ
แต่อันไหนดีก็บอกกันด้วย
ครับโอ้สุดยอดเลยครับคุณพ่อครับวันนี้ก็ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วก็ ทั้งดีใจทั้งมีความสุขก็มันเป็นเทปที่ผมประทับใจด้วยซ้ำว่าเห็นเกษตรกรยิ้มได้แก พ่อเขียดน้อยแกก็ได้ต้นยางกลับมาแกก็ดีใจ ผมอยากจะ ขอชูมือ โชว์ สวนยางสวยๆหน่อยได้ไหมครับคุณแม่แหมมา
ได้ค่ะ <chuckles>
ใช้โด
ไชโย
สนี่ขอบคุณครั
นี่ครับ
<laughs>
บ